สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 มีนา 2564 นะครับ วันนี้ดีใจนะครับ ได้มีโอกาสต้อนรับลูกค้า VIP นะครับ ขอสงวนนามนะครับ ได้เอารถ Vios นะครับ เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic แล้วก็ติดกล้อง Proof นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60% นะครับปกป้อง UV 400 UVA1 นะครับ UVB ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงได้ 96% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับ ส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 80% นะครับปกป้อง UV 400 UVA1 UVA UVB ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ 99.8% นะครับบานหลังก็เช่นกันนะครับและนี่คือบานหลัง 80% นะครับปกป้อง UV 400 UVA1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 99.8% และบานข้างก็เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ SCR 05นะครับ 80% ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 99.8% เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับนี่นะครับคือฟิล์มภายในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic SCR 02นะครับ 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 96% ส่วนรอบคันนะครับ เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 99.8% เลยนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับและนี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic บานหน้า 60% รอบคัน 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 99.8% นี่คือนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเดี๋ยวเราจะพาชมภายนอกกันอีกทีนะครับและนี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับที่ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับแล้วที่สำคัญนะครับวิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับจะต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน 8-10% และจะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ 9-10 ปีเต็มนะครับนี่คือนวัตกรรมของฟิล์มนาโน Super Nano Ceramic ของV-GARD นะครับไม่ใช่นาโนอย่างเดียวนะครับเป็น Super Nano Ceramic เมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับ เราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตอง8นะครับเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูแล้วก็มาจอดตากแดดให้ลูกค้าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ รอรับรถนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามช่องถาวรออโต้ชอปใน YouTube นะครับฝากกดกระดิ่งนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้าและ เพื่อนๆนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ